Darkness comes on another day, and the light just seems so far away.
สวัสดีครับ มาต่อจาก part ก่อนเลยดีกว่า เออ ผมก็เล่นมาแล้วสักพักเลยนะ ตอนแรกอะมันมันเริ่มตั้งแต่ตอนที่ เราเริ่มก่อนมันจะอยู่ตรงนู้น ผมจะ คือว่าผมจะอธิบายนะผมเล่นมาแล้วขี้เกียจย้อนกลับไปเล่นเหมือนเดิมอีก ว่าผมจะอธิบายตอนแรก เออเห็นไหมครับตอนแรกจะอยู่ตรงนู้นนะ เสร็จแล้วก็ นะครับ เอ่อผมจะเดินไปก็แล้วกัน จะเดินไปดูว่าตอนแรกเราอยู่เราเริ่มแรกอยู่ตรงไหน ผมเข้ามาเล่นแล้วแต่ผมคงคงว่ามันตรงไหน แรกเราเริ่มแล้วก็อยู่ตรงที่เดิมคือตรงนี้ แล้วก็ต้องวิ่งไปถึงที่ที่ผมเริ่มเกมเมื่อกี้นะ แล้วผมก็เข้ามาสำรวจแล้วแต่น่าเชื่อมันจะ save auto นะ save อัตโนมัติ แล้วก็เดิน นี่ก็ได้เดิน ไปก็ได้แบบไฟฟ้าโทรศัพท์มือถือ แล้วก็วิ่ง เอ้ย มาตรงตรงนี้ ที่มีเทียนเทียนเอ่อสามอันนะครับเทียนสามอัน ไหน มาลงเทียนสามอันนี้เสร็จแล้ว ควรหน้าถึงนี้จะมันมีตัวขัดขวางเป็นผีสักอย่างอะไรที่มันฆ่ายากมากนะ แล้วก็ เห็นไหมครับวิธีวิธีจบก็คือคลิปสั้นมากเลยนี่ตายไป เอาไม่ดอกเลย เอ้ยต้องเข้าไปอยู่ในก่อนนี่ เออไม่ดอกวะ เออ ไปเลยครับ เอาไปเรื่อยครับมันไม่สน มันจะว่าโจทย์มาด้านหลังครับ จะว่าโจทย์มาด้านหลังหน้านั่ง อ่าต่อไป อ่าเสร็จแล้วครับแค่นี้ ก็มีลงมาเสร็จแล้วก็ แค่ จบแค่นี้ จบแค่นี้ครับ เดี๋ยวจะไปเริ่ม เอ ซี เอ อะไร เอ ซี ที วัน นะ แล้วผมก็ไม่เล่นก่อนก็ให้เล่นแค่นี้บายจบแบบสั้นๆ